สวัสดีค่ะ ครูพึ่งค่ะ ครูพึ่ง Spiritual Happy Coach วันนี้เรามาครูพึ่งมาในรายการ One Sentence a Day วันนี้เราก็มาแบ่งปันเรื่องหนึ่งประโยคนะคะ ใน1วันประโยคที่มันจับใจและทำให้เราพัฒนาจิตขึ้นไปค่ะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วก็ยิ้มกว้างๆนะคะ ตามกฎของครูพึ่งคือยิ้มก่อนเลยค่ะ แล้ววันนี้ครูพึ่งมาตีนี่ให้ด้วยขันทิเบตนะคะ เพื่อล้างพลังงานกันก่อนแล้วเราค่อยมาพูดถึงเรื่องของ One Sentence a Day กันต่อนะคะ เรามาฟังขึ้นดีๆ เพื่อปรับพลังงานของตัวเราก่อนเนาะให้เราคิดดีทำดีและพูดดีค่ะ มาค่ะ ไม่แน่ใจ น่าจะได้ยินแหละ เพราะครูพึ่งว่าครั้งที่แล้วครูพึ่งตีไปรอบหนึ่งแล้วแหละ เอาละนี่แหละค่ะ เป็นการตีเคลียร์พลังงานไปก่อนเนาะเสร็จแล้วเราก็มาอ่านหนังสือ Sentence a Day กันวันนี้ครูพึ่งว่าประโยคนี้ค่ะ มันเป็นประโยคที่เราจะช่วยกันพัฒนาจิตพัฒนาใจของเราให้ยกระดับจิตขึ้น และพร้อมที่จะเอามาฝากทุกคนจ้ะว่าประโยคนี้นะครูพึ่งเห็นว่าครูพึ่งคั่นทั้งกระดาษไว้ด้วยนะ แล้วก็ขีดข้อความไว้ด้วยค่ะ เป็นบ็อกซ์ไว้เลยค่ะ ขีดเป็นข้อความไว้เลย จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ สั่งจิตใต้สำนึกระดับควอนตัมค่ะ ของท่านเขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขนะคะครูและโค้ชจุนจิตเหนือสำนึกระดับโลกค่ะ ซึ่งวันนี้ประโยคนั้นคืออะไรมาเลยค่ะ มาฟังกันค่ะเดี๋ยวครูเพิ่งว่าประโยคนี้โคตรเจ๋งเลยค่ะ ฟังนะคะ ประโยคนี้ในหน้าที่ 94 ค่ะ จงบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าฉันมีชีวิตอยู่ด้วยความรักและความดี ประโยคนี้แหละค่ะ คือความรักที่ท่านอาจารย์เขียนไว้คือเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลในการที่เราจะพัฒนาตัวเองเราขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีชีวิตอยู่ด้วยความรักและความดีค่ะ ให้บอกกับตัวเองเสมอ บอกกับตัวเองเสมอเลยว่าเราจะอยู่ด้วยความรักและความดี ความรักเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ของโลกใบนี้เราอยู่กันด้วยความรักความห่วงหาอาทรมันก็คือความรักนั่นแหละค่ะ มันเป็นเคล็ดลับ มันเป็นความลับหนึ่งของจักรวาลเลยค่ะ กับความรักที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีความเจริญเติบโตและงอกงามค่ะ นั่นแหละ แล้วเราก็สามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยความรัก สิ่งสำคัญค่ะ กลับมารักตัวเอง จริงๆนะกลับมารักตัวเองค่ะ เราต้องหาตัวเราเองอีกหนึ่งคนให้เจอในตัวเรา ในจิตวิญญาณของเราแล้วบอกรักเขาค่ะปลุกเขาให้ตื่นมาจากความหลับไหลเพราะจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะหลับไหลอยู่ตลอดเวลาค่ะนั่นแหละคือสิ่งสำคัญและไอ้ความรักนี่แหละพาเราก้าวข้ามทุกอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างและพาไปในที่ที่เราปรารถนาทุกๆสิ่งทุกๆประการเลยค่ะนี่คือประโยคเด็ดของวันนี้แล้วครูเพิ่งเชื่อว่าอาจารย์และก็หลายๆคนหลายๆท่านก็จะพูดถึงเรื่องของความรักที่เป็นพลังงานที่แสนยอดเยี่ยมและแสนวิเศษจริงๆอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ครูเพิ่งอยากเอามาฝากความรักเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะคะแค่เพียงวันนี้ สิ่งสำคัญเลยคือกลับมารักตัวเองกลับมารักตัวเองให้สุดหัวจิตหัวใจของเราว่าให้เรารักตัวเองให้ได้อย่างเต็มหัวใจค่ะและกลับมารักเชื่อมั่นและศรัทธาตัวเองด้วยความรักนี่แหละค่ะจะทำให้เรารู้สึกศรัทธาในตัวเองและเชื่อตัวเองได้อย่างสุดหัวใจจริงๆอันนี้ต้องกลับมาขอบคุณตัวเองด้วยสำนึกรู้คุณเราจะทำให้เราเข้าสู่กระแสแห่งความรักได้ความรักไม่ใช่แค่เพียงบอกว่ารักครูพึ่งเหมือนครูพึ่งเคยทำคลิปไปเนาะความรัก ไม่ใช่แค่คำบอกว่ารัก แล้วจะหมายถึงความรักเลยมันต้องรู้สึกค่ะความรักมันต้องรู้สึกเข้าไปให้ถึงจิตวิญญาณของเราว่าเฮ้ยนี่แหละฉันรักเธอ ฉันรักเธอรักเธอคนเนี้ยรักเขามากแค่ไหนเคยกอดตัวเองแล้วหรือยังนั่นแหละคือการแสดงความรักที่เรามีให้กับเขา เรากอดคนได้ร้อยคนได้ทั่วโลกเรากอดคนได้มากมายก่ายกองแต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่าเราลืมกอดตัวเองเราลืมบอกรักตัวเองเราบอกรักพ่อบอกรักแม่บอกรักลูกแล้วเราเคยบอกรักตัวเองไหมนั่นแหละคือสิ่งสำคัญมันคือฐานสำคัญเลยค่ะสำหรับการพัฒนาจิตเมื่อไหร่ที่เราอ่อนโยนและอ่อนน้อมน้อมลงไปรักจิตวิญญาณตัวดวงนี้ของเราซึ่งเขาเก่งมากจะเหมือนเคยพูดไว้ที่ใดไม่แน่ใจเนาะว่าความจิตวิญญาณของเรามันใหญ่กว่าตัวเราอีกจิตมันใหญ่กว่ากายมากค่ะเมื่อไหร่ที่เราค้นพบแล้วเรารู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนเขายิ่งใหญ่เพียงไรเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของตัวเองและเราจะยอมรับและน้อมศิโรราบกับตัวเราเองได้เมื่อนั้นเลยมันเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ แล้วบางคนน่ะ จะบอกว่าบอกรักตัวเองบอกรักไม่ได้นะ มีนะ <laughs> บอกรักตัวเองไม่ได้ไม่รู้ว่าจะต้องบอกรักยังไงไม่รู้มันอาจจะไม่ใช่แค่การบอกรักอะสวัสดีค่ะน้องกวางเฮ้ยไม่เจอกันนานเลยเนาะ <laughs> มันไม่ใช่แค่เพียงการบอกรักแต่มันต้องรู้สึกอะมันเป็นความรู้สึกมันไม่ใช่บอกว่ารักอะมันเป็นความรู้สึกเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเราจะสัมผัสได้ค่ะเราจะสัมผัสตัวเราอีกคนนึงข้างในได้ทันทีแค่เพียงความรู้สึกความรู้สึกเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะและเมื่อเราเริ่มรักตัวเองเราจะอยากทำสิ่งดีๆเข้าไปแผ่ขยายออกไปในวงกว้างขอบคุณหัวใจรัวๆขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจค่ะน้องกวาง <laughs> แบ่งปันความสุขกันไปค่ะ จะบอกว่าเนี่ยขอบคุณหัวใจรัวๆขอบคุณในความรักที่มอบให้เช่นกันค่ะมันเป็นพลังงานที่ไหลกลับเข้ามาเมื่อไหร่ที่เราให้ความรักออกไปแผ่ออกไปพลังขึ้นพลังงานแห่งความรักอะค่ะมันจะกลับมาที่เรามากกว่าเท่าทวีคูณเป็นพันเท่าเป็นร้อยเท่าเป็นหมื่นเท่าหลายเท่าทวีคูณเลยค่ะนั่นคือพลังเป็นคลื่นพลังงานหนึ่งค่ะขอบคุณทุกๆหัวใจขอบคุณทั้งการกดไลค์ขอบคุณมากที่มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะนั่นคือสิ่งหนึ่งค่ะที่อยากจะเอามาฝากว่า ความรักมันเป็นคลื่นพลังงานที่ยอดเยี่ยมเมื่อไหร่ที่เราแผ่กระแสแห่งความรัก แผ่กระแสแห่งความดีออกไป <laughs> รักเช่นกันค่ะ <laughs> รักน้องกวางเช่นกันรักทุกคนเลยค่ะที่มามอบหัวใจให้เมื่อไหร่ที่เราแผ่กระแสคลื่นความรักออกไปมันเป็นคลื่นพลังงานดีใช่ไหมมันเป็นคลื่นพลังงานบวกมันก็จะสะท้อนออกไปไม่ว่าเราจะบอกรักต้นไม้บอกรักบ้านบอกรักตัวเราเองหรือบอกรักอะไรก็แล้วแต่มันจะสะท้อนกลับมาที่เราเสมอและมันไม่ใช่มาแค่เท่าเดียวค่ะมันจะมาหลายเท่ามากเพราะฉะนั้นอยู่กับความรักอิ่มเอมกับตัวเองอิ่มเอมกับความรักเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ไม่ว่าเราเจออะไรเราจะรู้ว่าเรามีคนหนึ่งอยู่ข้างในด้วยความรักนั้นค่ะอันนี้เอามาฝากนะคะกับประโยคเด็ดวลีดัง <laughs> กับหนังสือเล่มนี้ค่ะสั่งจิตใต้สำนึกระดับควอนตัมกับบทกับหนึ่งข้อความอันนี้ก็คือจงบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าฉันมีชีวิตอยู่ด้วยความรักและความดีค่ะบอกกับตัวเองเสมอนะคะฉันมีชีวิตอยู่ด้วยความรักและความดีไปให้เหนือบวกไปให้เหนือสถานการณ์เชื่อเถอะค่ะว่าเราผ่านทุกอย่างไปได้แน่นอนไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยความรักและความดีค่ะเรามาช่วยกันแผ่ความรักและความดีออกไปให้โลกธาตุนี้ให้ประเทศไทยมันแสนอุดมสมบูรณ์และมีแต่ความรักอบอวลไปด้วยความรักด้วยกันเราก็จะผ่านวิกฤตไปด้วยกันเช่นกันค่ะวันนี้เอามาฝากเล่มนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ที่ออกมาแบ่งปันขอบคุณเช่นกันค่ะที่มารับฟังค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งพลังใจอีกหนึ่งพลังกายเนอะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับทุกๆท่านขอบคุณน้องกวางขอบคุณทุกๆคนที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันนะคะขอให้ทุกคนได้รับความสุขและขอให้เป็นพลังแห่งความรักกระจายต่อไปจุดแสงไฟต่อกันไปเป็นการส่งมอบความรักต่อกันไปนะคะและเชื่อว่ามันจะเป็นพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย